สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ City Girl Channel คลิปนี้นะคะฟอยจะมารีวิวให้ทุกคนดูอีกแล้ว แต่จะเป็นรีวิวเครื่องดูดฝุ่นตัวใหม่ เป็นเครื่องดูดฝุ่นของ Electrolux เนอะรุ่น แซด บี สามห้าหนึ่งสาม ดี บี โอ้โห ยาวไปไหน ก็คือเป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สายที่ราคากลางๆ และฟอยก็ได้ทดลองใช้มาแล้วเป็นเดือนแล้วนะทุกคน ถึงจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะว่ามัน work มากๆ แล้วก็ราคาก็คือไม่แรงมาก แต่ก่อนจะไปดูราคาเนี่ยเรามาดูคุณสมบัติแล้วก็สิ่งที่ฟอยชอบในตัวมันคืออะไรบ้าง มาดูกันเลย รุ่นนี้นะทุกคนเป็นเครื่องดูดฝุ่นแบบไร้สายด้วยดูดพลังแบบไซโคลน แต่ว่าสามารถกรองฝุ่นได้สองชั้น ซึ่งสองชั้นนี่สำหรับฟอยนี่ถือว่าเพียงพอแล้วสำหรับการที่ทดลองใช้งานมาหนึ่งเดือน คือมันอาจจะไม่ได้ดูดจนถึงขั้นแบบ
ฝุ่นไมครอนหรือว่าละเอียดอะไรที่เรามองไม่เห็นได้ขนาดนั้น
นะ ซึ่งอันนั้นก็อีกจะราคาหนึ่งไปเลย แต่อันนี้คือเพียงพอแล้วสำหรับฟอยเนาะ ก็คือกรองได้สองชั้น แล้วก็กำลังกำลังดูดของเขานี่ก็คือ สิบแปด วัตต์ ซึ่งถือว่า สิบแปด วัตต์นี่ก็ไม่ได้สูงไม่ได้ต่ำมาก แต่ว่าเป็นระดับที่สิ่งที่เครื่องดูดฝุ่นไร้สายที่ควรจะมี <laughs> หลังจากที่ทดลองมาแล้วก็คือเป็นระดับที่โอเคมากๆ ดูดได้ละเอียดดีแล้วก็แรงดี ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถปรับระดับได้ถึงสองระดับ ก็คือระดับต่ำแล้วก็ระดับที่แรงกว่าโดยจะสามารถใช้ต่อเนื่องเนี่ย ถ้าเราใช้ระดับต่ำจะใช้ต่อเนื่องได้ถึง สามสิบห้า นาที แต่ถ้าเป็นระดับที่สูงกว่านี้จะใช้ต่อเนื่อง สิบสอง นาที ซึ่งหลังจากที่ลองใช้งานดูแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรขนาดนั้นน่ะ เราจะใช้แรงสูงๆก็ต่อเมื่อแบบดูดพรม ดูดอะไรที่เป็นพื้นผิวที่แบบหนาๆหน่อย แบบเออส่วนใหญ่ก็จะเป็นพรมนั่นแหละ แต่ถ้าเป็นพวกพื้นกระเบื้องพื้นอะไรปกติทั่วไปก็เราใช้กำลังธรรมดาอยู่แล้ว ซึ่งถือว่าใช้งานได้กำลังดีอ่ะ ฟอยทดลองดูดชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนโดยที่ชาร์จครั้งเดียวอ่ะ มันสามารถดูดได้ครบทั้งสองชั้นนะ
ทุกคน โดยที่ชั้นล่างนี่ก็ห้องเยอะเหมือนกันชั้นบนก็ห้องเยอะ จนมาทั้งถึงบันไดนี่มันเพิ่งจะหยุดหายใจไปเท่านั้นเอง
ซึ่งถือว่าเพียงพอแล้วสำหรับ เวลาประมาณนี้แรงดูดประมาณนี้เนาะ สำหรับระยะเวลาการชาร์จไฟของเจ้าตัวนี้นี่จะนานนิดนึงก็คือ สี่ ชั่วโมง แต่ สี่ ชั่วโมงนี่ก็คือมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอีก นั่นแหละก็คือเราสามารถชาร์จทิ้งไว้ แล้วก็สามารถไปทำงานบ้านอย่างอื่นได้ หรือว่าชาร์จทิ้งไว้ตอนกลางคืน แล้วก็ตื่นเช้ามาก็ดูดได้ปกติ มันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอีกเหมือนกัน ถ้าพูดถึงอุปกรณ์ของรุ่นนี้นะทุกคน เขาจะให้มาหลายหัวมากๆ มาดูกันว่ามีหัวอะไรบ้าง นี่ในกล่องเนาะเขาก็จะให้ถุงนี้มา แล้วก็ มีหัวต่างๆ เช่น หัวนี้ก็จะเอาไว้ดูดซอกซอนต่างๆ หัวนี้ก็เอาไว้ดูดพวกเบาะโซฟา อะไรพวกนี้คือดูดดีมากๆ ดูจากสภาพแล้ว คือแบบ มันสามารถยึดเกาะพื้นผิว แล้วก็ดูดฝุ่นขึ้นมาแบบได้เยอะมากจริงๆ ชิ้นต่อมา ก็คืออันนี้ อันนี้ อันนี้ก็คือเด็ดดวงเหมือนกัน ก็คือเอาไว้ดูดพวกที่นั่งหรือที่นอน ไรฝุ่นตามที่นอนต่างๆ ตัวนี้สามารถจัดการได้ แล้วก็ไปทดลองมาแล้วกับขนแมวอะไรต่างๆนานา ก็คือดูดออกมาได้หมดจดมากๆ นี่ ยังไม่หมด หัวนี้ก็เอาไว้ดูดซอกซอนต่างๆ ตามขอบ อะไรพวกขอบกระจกขอบมุ้งลวดอะไรพวกนี้คือดีมากๆ มันแบบตามซอกซอนได้จริงๆ แล้วก็หัวที่ติดมากับตัวเครื่องก็จะเป็นอย่างนี้ เขาเรียกว่าบัตร บัตรโรลครีม ที่สามารถตัดเส้นขนตัดอะไรได้ด้วยจากตรงปุ่มตรงนี้เนาะ เวลาเราดูด เวลาเจอเส้นผมเส้นอะไร เราสามารถกดตรงนี้ค้างไว้ ห้าถึงสิบ วินาที มันก็จะสามารถตัดเส้นผมอะไรแล้วดูดเข้าไปโดยที่เราไม่ต้องมาแบบมานั่งเล็มนั่งแทะนั่ง แทะอะไร นั่งตัดอะไรตรงนี้ให้มันวุ่นวายเนาะ ให้มันสกปรกมือ ตรงนี้ก็คือถือว่าดีมากๆ แล้วก็เครื่องนี้เขาบอกว่าเป็น two in one two in one ยังไง นอกจากหัวมันจะใช้จากข้างล่างใช่ไหม สามารถดึงตรงนี้ออกมาใช้งานได้ด้วย นี่ ทุกคน
ซึ่งเจ้าหัวตัวนี้ก็สามารถต่อกับหัวต่างๆที่เขาแถมมาได้เหมือนกันเนาะสามารถแบบถือง่ายๆอย่างนี้เลยไปดูดในรถไปดูดผ้าม่านไปดูดมุ้งลวด
อะไรนอกบ้านอะไรได้หมดเลย โดยใช้หัวพวกนี้ที่เขาให้มากับตัวเครื่องนี้ได้เลย แล้วเวลาเราจะทิ้งเศษผงเศษฝุ่นอะไรต่างๆเนี่ย เราก็สามารถดึงจากตรงนี้ขึ้นมา นี่ ซึ่งตัวกรองในตรงนี้เนาะ เราสามารถดึงออกมาล้างทำความสะอาดได้ง่ายมากๆ นี่แค่บีบ ออกมานี่ มันค่อนข้างเร็วนิดนึงนะ เพราะเราใช้งานจริงๆ <laughs> เราสามารถดึงตรงไส้กรองตรงนี้ที่เนี่ย ตัวนี้คือสองชั้นถูกไหม เราสามารถดึงออกมาล้างได้หมดเลยทุกคน ดีมากๆ ซึ่งถังเก็บฝุ่นตรงนี้เนี่ยได้ถึง ศูนย์จุดสี่สอง ลิตรด้วยกันก็คือพอแล้วอะคือดูดชั้นหนึ่งมันก็เต็มพอดีเลย ทิ้งปกติ แน่นอนว่าการรีวิวเครื่องดูดฝุ่นของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้แน่นอน เพราะเราได้สาธิตให้ทุกคนดูแล้วทั้งการดูดชั้นหนึ่งและชั้นสองรวมกัน มาดูกันตอนที่จบเลยว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยจะเด็ดดวงขนาดไหน โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้โห ก็คือหลังจากที่ฟอยได้ทดลองใช้มาแล้วหนึ่งเดือนเนี่ยมีความรู้สึกว่าคุ้มค่ากับราคามากๆ แล้วด้วยสเปคตัวเครื่องนี่ก็คือตอบโจทย์ในชีวิตของเรามากๆ เพราะว่า สิบแปด วัตต์นี่ก็คือคุ้มค่าแล้ว มันอาจจะมีเครื่องที่สูงกว่าอย่างเป็น ยี่สิบ วัตต์ อะไรอย่างนี้มันสามารถดูดแบบระดับไมครอนเล็กๆ อะไรพวกนั้น ใครที่เป็นภูมิแพ้ก็อาจจะเป็นเลือกตัวนั้นไป แต่สำหรับฟอยนี่คือเพียงพอแล้วเนาะสำหรับ สิบแปด วัตต์ แล้วก็ตัวกรองที่ได้แค่สองชั้นนี้ก็พอแล้ว เพราะว่าอย่างที่ดูดไปแล้วคือ หลักฐานที่มันออกมาจากในตัวกรองอ่ะ ก็คือมันแบบว่าสะใจพอแล้วเนาะ ถ้าละเอียดกว่านี้ก็คงแบบโอ้โห มันเยอะเกินไปแล้วก็อาจจะเกินงบเราไปได้ แล้วก็ ตัวที่แพงกว่าอาจจะเป็นแบบห้าชั้นอย่างที่ฟอยบอกไปเนาะ เหมาะอาจจะเหมาะกับคนที่เป็นภูมิแพ้หรือว่าในบ้านนี่คือไม่ได้อยู่กันแบบปกติหมายถึงว่า มีฝุ่นเยอะกว่าปกติหรือว่าทำธุรกิจอะไรที่มันแบบต้องใช้แรงดูดเยอะๆแล้วก็กรองหลายๆชั้นจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นเลือกตัวนั้นไปซึ่งราคาอาจจะก้าวกระโดดไปเลย มาพูดถึงราคาตัวนี้ดีกว่าเกริ่นมายาวขนาดนี้แล้วราคาตัวนี้ฟอยซื้อมาในราคาเพียงแค่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เป็นไงทุกคนราคาก็คือแบบกลางๆเนาะไม่ได้แพงแล้วก็ไม่ได้ถูกมาก ซึ่งราคานี้นะทุกคนฟอยได้มาจากใน Shopee หรือแอปส้มของเราเรานั่นเอง ถ้าใครไปดูในห้างหรือใน Home Pro หรือว่าในช็อป electrolux จริงๆเนี่ยอาจจะราคาสูงกว่านี้ก็ได้ แล้วก็แล้วแต่ใครสะดวกเนอะว่าแบบใครอาจจะอยากไปปรึกษาพนักงานเพิ่มเติมหรือว่า ไปทดลองใช้จริงๆที่นั่นเลยก็ได้ แต่ว่าฟอยก็คือถือว่าไปปรึกษาเข้ามาในระดับหนึ่งแหละ แล้วก็มากดในแอปส้มก็ถือว่าราคานี่คุ้มค่ามากๆ ถูกใจมากๆนะฮะ โอเค สำหรับเครื่องนี้เนี่ย ใครที่ไลฟ์สไตล์คล้ายๆฟอยหรือว่า ต้องการเครื่องดูดฝุ่นที่แบบ เอ่อ เขาเรียกว่าเครื่องดูดฝุ่นที่ตอบโจทย์ สะดวกสบาย ไร้สาย ราคาไม่แพงมาก ก็ขอให้เจ้าตัวนี้เนาะ electrolux แซด บี สามห้าหนึ่งสาม ดี บี เป็นตัวเลือกของทุกคนแล้วกัน คือมันคุ้มค่ามากๆ ไม่งั้นคงไม่ออกมารีวิวให้ทุกคนดูเนาะ โอเค หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าใครอยากให้ฟอยรีวิว เอ่อ ถ้าใครอยากให้ฟอยรีวิวอะไร ไม่ว่าจะเป็นอาหารของใช้สกินแคร์หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรนี่สามารถคอมเมนต์มาให้ฟอยได้เลยใต้คลิปนี้เนาะ เออ ลืมบอกว่า เครื่องดูดฝุ่นอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะทุกคน คือใช้เองแล้วก็มารีวิวให้ทุกคนดูเองเลย โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน แล้วพบกัน เออเว้ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ครอบครัวฟอยด้วย อย่าลืมสโลแกนของเราแล้วกัน สุขกายสบายเงินในกระเป๋าสาย City Girl แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย